เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง สายจวดสายจวด เอาเลยอีกร่องหนึ่งทำไมไม่เอาแล้ว <laughs> เขาจะทำการลากรถเกี่ยว โอ้รถ
เขาจะเอาข้าวออก
เอาเขาจะเอาข้อออกเหรอ เอาข้าวออกจากอุ้ม บอกล้าเขาไปใกล้ เกิดไปตักน้ำแม่น้อง เกิดไปตักน้ำแม่น้องหน่อยนึง อย่าเอาเยอะเด้อหน่อยนึง เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีก นี่ของน้อง แม่ดึงออกให้หน่อย
จับกระติก ไปดูเขาวางแผนการเอาขึ้น เขาจะเอาขึ้นยังไง รถแมคโครที่ดีก็คือจอบกับเสียม
พ่อ ทำไมไม่ใส่รองเท้า
อยู่ทั้งแอลดีที่สุดจ้ะ
ท้องกี่เดือนแล้ว
ของ9 เดือนเลย บลดมันลด
ไม่ลดอ่ะ
ดูทางยังใหญ่
เสียนี่เสียนะคะ นี่เสีย
พ่อว่าพี่ตามโอ้พี่ตามว่าพ่อแบบไม่เปิดตานะคะ จะเลอะมากเลยอ่ะ
ครับ
ดูทางยังใหญ่
ทางอย่างใหญ่
เท่าแก่เจ้าของนานะ ดูคุมงาน
งาน
เอาอะไรเอาอะไรจะขึ้น
ทางนี้มืดไหม
ดูวิธีการถ่ายคลิปใหม่นะ ของน้องนุ่น กล้องหน้ามันมีมันไม่ตายนะมันตายกล้องหลัง
ก็ กล้องหน้ามันไม่สวย เราเป็นกำลังใจให้นะคะ
เจอคนเด่นคนดีคงเลือ พี่พูดร้องเพลงหนีฟังเนี่ย เจอคนเด่นคนดีคงลือ
มาไปดูเขาดูไปดูเขาไปดูเขา
พยาบาลไปใกล้เด้อกลัว ขุดจ้าขุดอย่างเดียวพี่น้อง รถไมคโครกับบ่มี จักไปขุดใจรถไมคโครก็ได้ ขุดจ้าขุด
ตรวจที่ดีล่ะ
อันนั้นค่อยจอดกันหมดแล้วนะ แต่ ตู้แอร์ทำไมไม่จอด
ตู้แอร์ดี
น้องใส เมื่อเช้าเมียชงกาแฟให้กินดีด อย่าถามนะคะว่าเขียวทำไมถึงเขียว เราข้าวสีเหลืองสวยงามอลามไปเขาไม่เอานะคะ เขาอยากได้ข้าวเขียว เสียนกเสียนก โยเกิร์ตไปอยู่ตรงร่มนู้นนะคะต่อไปกลัวโซ่ ไปถอยทับ กลัว ตอนนี้ก็หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง หันพร้อมๆกัน จะระเบียบรถเกี่ยวนะคะ เพื่อที่จะอ้าวว้าว ฮู้ เด้เด้ นัวโลกข้างมุข้างนอก ยืด สิคืนมาเท่าวีบอสเดี๋ยวนี้ ช้างดีด มาฟัง มาพี่โอ้ยานยานยาน มา ยาน เบิ่งในที่รถเขาเจ้าสิเฮ็ดหยังกันยานเป็นตายานเว้ย ถอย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  อุ้ยกระปูกระปู นั่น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 เอาแม่เอาแม่ ไอ้ซ่าน มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว แล้วเราถอยก่อนถอยทับก่อน แป๊บแป๊บแป๊บถอยทับก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ หัวใจสิวายตายค่ะพี่น้องเมืองหัน กำลังใจคอยหดหายไปหมดแล้ว
หัวใจจะวาย
ไปใส่ ไม่ต้องลงไปดึงให้มันหันไปนู่นไง ไม่ให้มัน โอ้ย ใจจะขาดตายแล้วพี่น้อง ขาจะเข้าเนาะ คือแบบมันเอียงมากเลยนะ ดูอะ มันเอียงจนแบบ ล้ออะ ล้อตรงข้างหลังอะ มันยุบลงไปนะ มันเป็นดินไว้อมน้ำนะ เดี๋ยวยังไงโบ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้หัวใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ ตอนที่เขาดึงอะ ไม่รู้ว่าโบอะกดถ่ายหรือไม่ถ่ายนะ เดี๋ยวขอไปเช็ควิดีโอดูก่อนเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสาวโบสายลุยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าเนาะ โบอะ โบยังไงล่ะ ขอไปเยี่ยว ไปกินน้ำก่อน ดูแบบกรี๊ดกับพี่วุ้นอะเมื่อกี้อะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามาดูและให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ